กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและกระทางไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ค้าอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเอ่มตัวแซมแม่บายศรีเนาะพี่น้องเนาะตัวแซมแม่บายศรีจากเอ่อกลีบเล็บครุฑเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้าว่าเฮ็ดแนวใดเนาะจ้า มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิใช้เป็นใบตองอ่อนและก็ใบตองแก่ในการเฮ็ดกลีบเล็บครุฑหรือว่าช่อกลีบเล็บครุฑแซมแม่บายศรีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้เป็นใบตองกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้าเด้อจ้า อันดับแรกพับอ่ากลีบเล็บครุฑจ้ะ พับลงไปในนี้จ้ะหนึ่ง สอง พับด้านนี้ก็คือการหนึ่ง พับเข้ามาสองจ้ะสิได้เป็นรูปกลีบสามเหลี่ยมแบบนี้ ถ้าเป็นกลีบแบบนี้เอิ้นว่ากลีบผกาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พอพับเข้ามาขวา ปึ๊บ ซ้ายปึ๊บหักเข้ามาแนวนี้จ้ะ อันนี้เอิ้นว่ากลีบเล็บครุฑพี่น้องจ๋าเฮาก็สิได้กลีบเล็บครุฑเนาะจ้ะนี่ พอได้กลีบเล็บครุฑแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็แม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้าส่วนชายที่เหลือนี่เฮาบ่ตัดทิ่มเด้อเฮายังเก็บไว้คือเก่าเด้อพี่น้องจ๋ากรณีที่ผู้ใดมีกล้วยตานีก็ใช้กล้วยตานีเด้อจ้าแต่ผู้ข้าบ่มีใบยอดใบตองกล้วยตานีเลยใช้เป็นยอดใบตองกล้วยน้ำว้าเพราะว่ายอดใบตองกล้วยน้ำว้าจะสีสันสวยกว่ายอดใบตองกล้วยตานีแต่ข้อเสียก็คือดำเร็วพี่น้องถ้ามีรอยหักรอยแตกก็จะดำเร็วบ่คือใบตองกล้วยตานีเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ฉีกใบตองไว้พี่น้องความกว้างสองนิ้วเด้อจ้าใบตองตัวนี้ฉีกไว้สีเขียวเนาะจ้าแล้วก็ลวดหนึ่งเส้นจ้า เราก็จะเริ่มเฮ็ดเลย บัดนี้เราก็สิพันเป็นม้วนนิ้วบายศรีโบราณจ้าโดยการใส่ดอกพุดปลอมลงไปจ้ะ ม้วนอันนี้จ้ะ แล้วแล้วก็เอาอ่าลวดเสียบลงไปเลยจ้ะ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้แม็กแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้า จ้ะ พอแม็กไว้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เริ่มเปียลงมาจ้ะ เปียลงมาแบบนี้จ้ะ เปียลงมาแล้วก็เล็มด้านข้างออกนิดนึงจ้า เปียลงมาจากสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตัดทางข้างออกคือเก่าจ้ะ พอเปลี่ยนลงมาได้สามชั้นแบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะเอากลีบเล็บครุฑมาวางลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า วางกลีบเล็บครุฑลงไป แล้วก็จะเปลี่ยนลงมากันกับการเข้าช่อแม่บายศรีเลยจ้ะ แต่มันแตกต่างกันตรงนี้เป็นกลีบเล็บครุฑเนาะจ้ะ อันนี้เอาไว้แซมหรือตกแต่งแม่บายศรีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อความสวยงามและความโดดเด่นของพานบายศรีเนาะพี่น้องเนาะ เราใส่ตัวแซมเข้าไปมันจะมีความสวยและก็ความโดดเด่นขึ้นมาพี่น้องจ๋า อืม มันมีอย่างที่มันมีลูกเล่นมากขึ้น ให้มันแปลกหูแปลกตานี่นะพี่น้องจ๋า จ้ะ วางลงไปเลย ถ้าอยากได้จักกีบกันแล้วแต่เฮาเลยพี่น้องจ๋า เอาตามสบายเลย เอาตามความสมควรและความเหมาะสมพี่น้องจ๋า ว่าใส่จักกีบแล้วจะสวย ใส่จักกีบแล้วจะงามเนาะจ้ะ เข้าคล้ายๆเข้าช่อแม่บายศรีพี่น้อง เวลาเฮาเรียงเฮาสิเอาถี่เอาห่างก็เอาตามความเหมาะสมเลยเด้อจ้า ใช้การกะเนาะพี่น้องเนาะ พัชชาพาเฮ็ดนี่บ่มีการวัด มีแต่การกะพี่น้องจ๋าเนาะ ก็บ่แม่นแบบเป็นทางการหั้นนะพี่น้องจ๋า สอนแบบบ้านๆ เอาแบบให้พี่น้องเข้าใจและเฮ็ดเป็นเนาะจ้า ส่วนเรื่องความละเอียดและความงามเราสามารถไปดัดแปลงหรือว่าฝึกฝนกันได้ ขอให้เราเป็นก่อน ขอให้เรามีพื้นฐานก่อนพี่น้องจ๋า เรื่องงานละเอียดบ่ละเอียด มันอยู่กับเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ แรกๆมันก็จะเป็นอันนี้แหละพี่น้อง เป็นแบบบ่ได้วัดบ่ได้หยัง เอามันเป็นโลดเนาะ หามาวัดจักเส้นจักนิ้วอยู่นี่ล่ะบ่เป็นง่ายเลยพี่น้อง สอนแบบบ้านๆจ้ะ บางเทื่อคำเว้าคำจากะสิบ่ม่วนหูปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เวลาพาเฮ็ดก็ได้ ก็สิบ่ม่วนหูปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนแบบบ้านๆนั่นแหละจ้ะ ให้เอาอันนั้นมาให้เอาเนี่ยแนวสีดน้ำสีด นี่ ผู้ข้าสิใส่จักหกอันเนาะ วางไว้นะ หกอันหรือห้าอันก็แล้วแต่เฮาจ้ะ เอาตามความเหมาะสมเลย ที่จริงห้าอันก็กำลังงามเด้ เอาหกซะมันได้เฮ็ดไว้แล้ว <laughs> ง่ายบ่พี่น้องจ๋า ง่ายเจ้าค่ะนี่เป็นรูปเป็นร่างก็เริ่มสวยแล้วบ่ สวยบ่ สวยพี่น้องเว้าเองจักผู้ใดบอกสวย <laughs> มันมีความโดดเด่นของใบตองเห็นบ่พี่น้องจ๋า มีความโดดเด่นของใบตอง บางคนก็บ่ได้สนใจดอกตัวแซมตัวหยังนี่ สนใจแต่แม่บายศรี แต่เวลาเฮ็ดจริงๆ ถ้ามันมีตัวแซมมันจะสวย โดดเด่น และถ้าเราเฮ็ดเป็นอาชีพมันก็จะดีเด้พี่น้อง มันดีอย่างนึง ถ้ามีตัวแซมมันจะแปลกหูแปลกตาโดดเด่นบ่คือบ้านคือเมืองเนาะ เออ มีความสวยความงามมากขึ้นนะพี่น้องสามารถเพิ่มมูลค่าได้หลายกว่าเนาะถ้าเฮาเฮ็ดเป็นอาชีพก็ได้ เฮาต้องมีลูกเล่นได้พี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าเฮ็ดพอดีเป๊ะก็บ่ต้องแซมเสียบดอกไม้ใส่ก็งามแต่บางเทื่อแม่บายศรีมันห่างเกินไปเฮาก็ต้องใช้ตัวแซมบายศรีมาแซมแล้วก็ตบแต่งเนาะ นี่แล้วก็เก็บชิ้นงานเรียบร้อยจ้ะส่วนเกินก็ตัดออก ลวดนี่เฮาอยากตัดออกก็ได้บ่ตัดออกก็ได้เด้อจ้ะบ่ตัดออกก็เอาไว้เสียบลงในโฟมเลยส่วนลวดเนาะจ้ะ เนี่ย พอได้เป็นรูปลักษณะแบบนี้แล้วบัดนี้มันก็สิตรงทื่อเกินไปเฮาก็สิงอนี่แหละคือสาเหตุที่เฮาใส่ลวดเฮาก็สิดัดงอให้เป็นรูปทรงคล้ายๆแม่บายศรีเนาะแต่จะมีขนาดน้อยและก็ขนาดเล็กเนาะพี่น้องเนาะเวลาเฮาเอาไปตกแต่งพานบายศรีมันก็จะสวยงามโดดเด่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็สิเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเด้บัดนี้พี่น้อง <laughs> นี่ เห็นบ่พี่น้องอันนี้บ่จำเป็นต้องประดับหรือตกแต่งดอกไม้ใส่ตัวแซมเพราะว่าหยังมันมีความโดดเด่นจากใบตองกล้วยตานีอยู่แล้วพี่น้องจ๋าโอ้ว่าไปแล้วบัดนี้ใบตองกล้วยน้ำว้าอยู่แล้วเห็นบ่พี่น้องสีเขียวอ่อนมันโดดเด่นแฮง เป็นอะไรพี่น้องสวยงามบ่จ๊ะ ตัวแซมแม่บายศรีจากกลีบเล็บครุฑเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามพี่น้องจ๋า ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า